เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมครับ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงดีนะครับ แล้วตอนนี้ล่ะครับ รู้สึกอย่างไร เรากำลัง รู้สึกอะไรอยู่ เราเห็นความรู้สึกอันนั้นไหมครับ เห็นไหมครับ ว่ามันเป็นความรู้สึก แล้วเห็นไหมครับ ว่าความรู้สึก ก็เปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวก็มีความรู้สึก อย่างอื่น ขึ้นมา เดี๋ยวความรู้สึกอันนั้น ก็ดับไป หากถ้าเรา เห็น ความรู้สึกของเราแบบนี้ ได้บ่อยๆนะครับ ผมจะบอกเลยว่า ทุกๆคน กลับมาอยู่สภาวะปัจจุบันขณะ ได้อย่างแท้จริง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้เห็นความรู้สึกของเรา นั่นเท่ากับว่า คุณได้เข้าสู่กระบวนการ แยกตัวเองออกจากความรู้สึกแล้ว เมื่อคุณเห็นความรู้สึกของคุณบ่อยๆ คุณจะรู้เลยว่า นั่นไม่ใช่คุณ ความรู้สึก มันจะเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติของความรู้สึก แล้วก็จะดับลงไปเอง ตามสภาพของเขานั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องทำ ก็แค่เห็นความรู้สึก รู้สึกว่าเรากำลังรู้สึกอะไร เมื่อเรารู้สึกแบบนี้บ่อยๆ เราจะเห็นเลยครับว่าใครรู้สึก เรารู้สึกหรือเปล่า หรือว่าใครกันที่รู้สึก ไม่ใช่ปริศนาธรรมนะครับ เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่า ในชีวิตประจำวันของเราขณะนี้ มีสิ่งเร่งรีบ เร่งเร้า มาทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นความรู้สึกตรงนี้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผมเหตุการณ์หนึ่ง คือผมเห็นใครคนหนึ่งที่หยิบของของผมไป ถ้าตามธรรมชาติแล้ว เราก็จะต้องมีความรู้สึกโกรธ หรือรู้สึกไม่พอใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราฝึกเห็นความรู้สึกบ่อยๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น ความรู้สึกโกรธที่เข้ามา หากเรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกโกรธ นั่นหมายความว่าคุณกำลังแยกตัวเองจากความรู้สึกแล้ว เมื่อคุณเห็นความรู้สึก มันจะทำให้คุณมีอำนาจในการกลับมาเป็นเจ้าของร่างกาย เป็นเจ้าของคำพูด เป็นเจ้าของสายตาและความคิดอย่างแท้จริง คุณจะบริหารจัดการทุกสิ่งอย่างได้ในเสี้ยววินาที คุณสามารถเลือกแสดงออกได้เป็นร้อยร้อยแบบ คุณอยากให้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนล่ะ คุณก็เลือกได้ เพราะคุณเห็นความรู้สึกของคุณแล้ว คุณจะตอบสนองกับความโกรธนั้นไหม หรือคุณจะเฉยๆกับความโกรธ หรือคุณเลือกที่จะแสดงความรักออกไป คุณมีอำนาจในการเลือก ถ้าคุณเห็นความรู้สึก แล้วสิ่งสำคัญที่ผมจะชวนทุกคนคุยวันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องความรู้สึกนะครับ เพราะเรื่องความรู้สึกเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเข้าใจ แล้วทุกคนจะต้องทำให้ได้โดยเร็ว ผมบอกความลับไว้นิดหนึ่ง ถ้าคุณทำได้เร็ว คุณจะเข้าสู่ดินแดนที่เรียกว่า ความสุข ที่เกิดขึ้นจากความธรรมดา ที่เกิดจากความเห็นจริงตามธรรมชาติ ดินแดนนี้จะยินดีต้อนรับคุณทุกคนครับ มาต่อกันในเรื่องที่ผมจะชวนทุกคนคุย เป็นเรื่องความเชื่อครับ เป็นเรื่องความเข้าใจในแต่ละวัฒนธรรม ในแต่ละภาษา ในแต่ละชนชาติครับ สิ่งนั้นที่ผมจะคุยก็คือสวรรค์ครับ ทุกคนคิดว่าสวรรค์ในความรู้สึกของตนเองเนี่ยเป็นแบบไหนครับ คำตอบก็น่าจะค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มากมายทีเดียวครับ ผมเองเติบโตมากับความเชื่อในพุทธศาสนาค่อนข้างจะชี้นำเรื่องสวรรค์ค่อนข้างเยอะครับ ผมขออนุญาตเล่าความเข้าใจ หรือความเชื่อแบบสมัยผมเด็กๆนะครับคำว่าสวรรค์เนี่ยคือดินแดนที่สวยงาม ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ดินแดนที่มีแต่ผู้คนที่งดงาม หน้าตาสะสวย บางความเชื่อนะครับ บอกว่าดินแดนสวรรค์เนี่ยเราไม่ต้องกินอาหารด้วย เราก็สามารถอิ่มทิพย์ เป็นดินแดนที่ไม่มีความชั่วร้ายเลย ผู้คนจิตใจดี มีที่อยู่อาศัยที่งดงาม ได้อยู่กับคนที่เรารัก หรือได้อยู่กับพระศาสดาที่เราเคารพนับถือ มีอะไรอีกครับ ได้แต่งตัวเสื้อผ้าสวยๆ เรามีอายุยืน อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าคำตอบของทุกคนก็น่าจะใกล้เคียงกันในมุมของโลกอุดมคติ ในมุมมองของดินแดนที่มีแต่ความสุข และนี่คือปัญหาครับ ปัญหาคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ไปอยู่ตรงนั้นไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าดินแดนนั้น มันมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ผมเชื่อ ว่ามันน่าจะมีครับ แต่สิ่งหนึ่ง เมื่อผมมาทบทวนเรื่องนี้นะครับ ผมกลับรู้สึกว่า เรากำลัง ไปยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องของ อนาคต เรากำลังเอาตัวเอง เข้าไปติด ในรูปแบบรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่ง ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า สวรรค์แบบนั้นนะครับ มันจับต้องไม่ได้ครับ คำว่าจับต้องไม่ได้คือตอนนี้จับต้องไม่ได้ ตามความเชื่อ ผมอาจจะต้องเสียชีวิตก่อนถึงผมจะได้มีโอกาส ไปอยู่ในดินแดนแดนนั้น ตามเงื่อนไข ตามระเบียบ ที่เขาได้เขียนไว้ว่าต้องทำหนึ่งสองสามนี้นะ ถึงจะได้เข้ามาอยู่วิมานหลังนี้อยู่ดินแดนสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งผมก็บอกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมมีโอกาสได้ไปอยู่ไหม สิ่งที่ผมจะชวนคุยครับ ผมมีคำถามสั้นๆง่ายๆครับ ในเมื่อสวรรค์แบบโลกอุดมคติครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงไหม และเราก็ยังไปสัมผัสด้วยตัวเราเองไม่ได้ แล้วทำไมเราไม่ทำปัจจุบันของเรา หรือดินแดนที่เรามีอยู่ตอนนี้ ให้เป็นสวรรค์ล่ะครับ ทำไมเรา ไม่ร่วมกันสร้าง สิ่งที่เราต้องการล่ะครับ ทำไมเราถึงคาดหวัง ว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้น เพื่อเจอกับผู้คนดีๆ แล้ววันนี้ตอนนี้ล่ะครับ เราทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆหรอครับ เรามาร่วมกันสร้างสังคม ในแบบที่เราต้องการไม่ได้หรอครับ เรามาทำสุขภาพของเราให้แข็งแรง ให้อายุยืน ณ ตอนนี้ไม่ได้เลยหรอครับ มันไม่มีวิธีแล้วหรอครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อครับ ผมคิดว่าเราน่าจะสร้างสรรค์ให้สวรรค์จับต้องได้นะครับ โดยเริ่มจากตัวเรา โอเคล่ะครับ ภาพในมโนคติทุกคนผมมองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ทุกคนก็จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะโลกนี้มีแต่คนทำไม่ดี ซึ่งผมก็ยอมรับครับ ว่ามันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ แต่สิ่งที่ผมจะชวนทุกคนทำ อยากให้ชวนทุกคนคิดนะครับ ว่าเราอย่าเพิ่งไปมองคนอื่นได้ไหมครับ เราเริ่มแค่ตัวเราเองนี่แหละครับ ทำยังไงให้เราแข็งแรง ทำยังไงให้เราเบียดเบียนผู้อื่นน้อยๆ ทำยังไงให้ใจของเราเนี่ยเบิกบาน ในเมื่อตอนนี้เวลานี้เราอยู่บนพื้นดาว Gaia ทำไมเราไม่ทำดาว Gaia ให้เป็นสวรรค์นะครับ เราช่วยกันสร้างได้นะครับ ทำให้อากาศดี ทำให้แหล่งน้ำดี ทำให้พืชผลมีคุณภาพรสชาติดี เราก็นำสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันกัน ผมอยากเห็นสังคมในปัจจุบันเป็นสังคมแห่งการให้ สังคมที่ภูมิใจในความเป็นตัวเอง วิธีการไม่ได้มีอะไรยากซับซ้อนเลยครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน คุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะสื่อสารด้วยภาษาหรือรูปแบบใดๆ วิธีการง่ายๆครับ แค่สองข้อเท่านั้น ที่เป็นพื้นฐาน ที่จะช่วยกันสร้างสวรรค์ให้จับต้องได้นะครับ หนึ่ ฉันช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าเรามีคำถามนี้เกิดขึ้นในใจนะครับ ว่าเราเนี่ยช่วยอะไรเขาได้บ้าง มันก็จะเท่ากับคุณไม่มีเงื่อนไขครับ ให้แปลเป็นภาษาสวยหรูอย่างปัจจุบันนิยมใช้ อาจจะเป็นคำว่ารักไร้เงื่อนไข แต่จะให้แปลเป็นการกระทำหรือเป็นคำกริยานะครับ ก็คงไม่พ้นคำว่าฉันช่วยอะไรได้บ้าง มันไม่ได้พูดถึงหน้าที่นะครับ มันไม่ได้พูดถึงอะไรเลย มันพูดถึงว่าเราเนี่ยแหละ เมื่ออยู่ต่อสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ย เราจะช่วยอะไรใครได้บ้างครับ ส่วนคำที่สองนะครับ ก็อาจจะคล้ายกับคำแรกนะครับ แต่ไปเป็นความรู้สึกที่คิดกลับทางครับ จะเป็นคำถามที่ว่าเขาจะได้อะไรจากเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาเราทำอะไรเนี่ย ความรู้สึกเรามักจะตั้งต้นที่ว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งนี้ เช่นผมเป็นคนปลูกผัก ผมก็มักจะคิดว่าผักที่ผมปลูกเนี่ย ผมจะไปขายแล้วผมจะได้กำไรเท่าไหร่ ผมจะได้อะไรจากสิ่งที่ผมทำแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอเมื่อกี้ง่ายๆครับ คือคนที่กินผักผมจะได้อะไรบ้าง ผมทำเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกผมเปลี่ยนทันทีครับ ผมไม่ได้ถามแล้วว่าผมจะปลูกผักได้อะไร มันเป็นการตั้งคำถามกลับครับ มันจะกลายเป็นว่า คนที่ได้ผักของผมไป เขาจะได้อะไรบ้าง เหมือนกันครับ ในทุกๆอาชีพครับ มันมีความสำคัญ เพียงแต่ว่า เราตั้งคำถามแบบนี้กลับไปครับ ลูกศิษย์จะได้อะไรจากการที่เราเป็นครูบ้าง ลูกค้า จะได้อะไร จากก๋วยเตี๋ยวชามนี้บ้าง คนไข้ จะได้อะไรจากการที่มาหาหมอบ้าง คนขับวินมอเตอร์ไซค์ จะให้อะไร ลูกค้า ได้มากกว่าการขับรถส่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดหมาย ทุกๆอาชีพครับ เป็นผู้ให้ได้หมดเลย เพียงแค่เรามีสองคำนี้ครับ ฉันช่วยอะไรได้บ้าง แล้วเขา จะได้รับอะไร จากสิ่งที่ฉันให้ไป เราเห็นตัวอย่างครับ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุด คนหนึ่ง คือดาว Gaia ครับ ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย ท่านให้อย่างเดียว ท่านสร้างสวรรค์ที่งดงามไว้ให้เรานะครับ เรามีธรรมชาติที่สวยงาม มีท้องทะเล ที่กว้างใหญ่ มีภูเขา มีแม่น้ำ มีลำธาร มีอาหารมากมายที่ให้มนุษย์กิน มีสัตว์น้อยใหญ่ ที่ไว้ให้เราชื่นชม มีเสียงดนตรี มีเสียงเพลง มีหาดทราย มีท้องฟ้า แล้วอะไรกันครับ ที่ทำให้เรามองข้าม สวรรค์ตรงนี้ไป มาช่วยกันสร้างสรรค์ ให้สวรรค์ จับต้องได้ บนดาว Gaia วันนี้ ตอนนี้